สิ่งที่เราเรียกกันว่าความยากลำบาก มันไม่ใช่ความผิดพลาดในชีวิตของคุณ ไม่มีใครอยากเจอสิ่งนี้ แต่บางครั้งชีวิตเราก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ ทั้งๆที่เราก็พยายามทำสิ่งต่างๆ ด้วยความระมัดระวังแล้วก็ตาม ดังนั้นการเปลี่ยนมุมมองโฟกัสจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ลองมองว่าความลำบากคือเส้นทางของการที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถค้นพบตัวตนและศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองในระหว่างการเดินทาง เพราะหากคุณเคยเป็นคนหนึ่งที่มีช่วงเวลาที่แสนยากลำบากในชีวิต คุณจะพบว่าระหว่างเส้นทางนั้น มันจะมีบททดสอบเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองผ่านพ้นจากอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ซึ่งคุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่า คุณผ่านมันได้ด้วยตัวของคุณเอง ระหว่างทางนั้นคุณจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีและไม่ดี เหมาะและไม่เหมาะกับตัวคุณเอง บนเส้นทางนี้ หากคุณยังคงยืนหยัดที่จะสู้กับสิ่งที่ผ่านเข้ามา เชื่อมั่นในตัวของคุณเอง มีสติ ประคับประคองการใช้ชีวิต ให้สามารถดำเนินต่อไปบนโลกใบนี้ นั่นจะทำให้คุณค้นพบทางออกจากความลำบากเหล่านั้นในท้ายที่สุด เมื่อถึงเวลาที่ใช่สำหรับคุณนะคะ